โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเพจ Free Fire คู่ใจนะครับ ให้บริการรับฝากขาย ID Free Fire ฟรีค่าฝาก 50 คนแรก รับซื้อ ID ราคาร้อนๆและรับแก้ Facebook ติดยืนยันตัวตนทุกรูปแบบนะครับ ทางเพจ Free Fire คู่ใจบอกว่าถ้าผู้ติดตามถึง 1,000 คน จะแจกรหัส Free Fire มูลค่ามากกว่า 2,000 บาทนะครับ ย้ำนะครับ แจกรหัส Free Fire มูลค่ามากกว่า 2,000 บาทนะครับ และก็ฟรีค่าฝากสำหรับ 50 คนแรกเท่านั้นครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจ แล้วก็เข้ามาเรียกซื้อเรียกหารับฝาก ID Free Fire ที่เพจ Free Fire คู่ใจกันได้เลย เดี๋ยวลิงก์เพจผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher X2 อยู่กับผมครูต้วย 56 มม และนี่ก็เป็นการฝากขายรหัสอีกเช่นเคยครับทุกคนครับนะสำหรับใครที่อยากจะฝากขายสนใจอยากฝากขายรหัส Free Fire ID Free Fire ก็สามารถทักเพจมาได้เลยครับ ค่าฝากมีเพียงแค่ 10% นะครับนะก่อนที่คุณจะฝากขายเนี่ยคุณต้องโอนค่าฝากก่อน 10% นะครับถึงจะฝากขายได้นะครับ ค่าฝาก 10% คิดยังไงนะครับทุกคนครับนะให้ทุกคนเนี่ยเอาราคาที่คุณจะขายนะครับ ราคาไหนก็ช่างที่คุณจะขาย สมมติว่าคุณอยากจะฝากขายที่ 1,000 บาท คุณก็เอาราคา 1,000 เนี่ยไปหารด้วย 10 ครับ ที่บอกว่า 10% ก็คือหารด้วย 10 หารด้วย 10 ก็จะเท่ากับ 100 บาทนั่นเองครับ นั่นแหละครับ คือค่าฝากที่คุณจะต้องโอน 100 บาทครับนะ ค่าฝาก 1,000 บาทก็คือ 100 บาท สมมติว่าคุณอยากจะฝากขายที่ 2,000 บาท คุณก็เอา 2,000 ไปหารด้วย 10 นั่นก็คือค่าฝากที่คุณจะต้อง โอนก่อนทำคลิปนั่นก็คือ 200 นั่นเองครับ หรือคิดง่ายๆครับนะ ให้คุณตัดตัวสุดท้ายออก 1 ตัวครับ นั่นก็คือค่าฝากครับ อย่างเช่น 400 บาทอย่างเงี้ยนะครับ ค่าฝาก 10% ตัดตัวสุดท้ายออก ตัด0ตัวสุดท้ายก็คือค่าฝาก 40 บาทนั่นเองนะครับสำหรับคนที่อยากจะฝากขายนะครับ โอนก่อนทำคลิปนะครับ หรือใครที่สนใจอยากจะซื้อรหัส Free Fire สินค้าไหนก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้ทุกคนดูที่รหัสสินค้านะครับว่ารหัสสินค้าตัวนี้มันรหัสสินค้าอะไรนะครับ ราคาเท่าไหร่เชื่อมอะไรนั่นเองนะครับนะบางคนเนี่ยพี่ครับซื้อรหัส ผมก็บอกแล้วรหัสไหนรหัสไหนก็บอกเลขรหัสมานะครับ ทุกคนแค่บอกเลขรหัสก่อนที่คุณจะทักมานะครับ คุณก็เข้าไปดูใต้ description ก่อนนะครับ ว่ารหัสนั้นมันขายไปแล้วหรือยังนะครับ โดยกดที่ลูกศรนะครับนะเอาอะไรเนี่ยนะครับทุกคน นะครับ โดยกดที่ลูกศรนะครับ กดที่ลูกศร นะครับ กดที่ลูกศรใต้ description มันก็จะบอกว่ารหัสนี้ขายไปหรือยัง หรือรหัสนี้ยังอยู่หรือรหัสนี้ลดแล้วหรือยังนะครับ ดูที่ใต้ description นั่นเองครับนะสำหรับคนที่อยากฝากขายนะครับ หรือ นะครับทางร้านเราก็มีบริการรับผ่อนรับจองด้วยนะครับ โดยที่ถ้าคุณอยากจะผ่อนอยากจะจองเนี่ยนะครับ ไม่เกิน 30 วันครับทุกคนครับนะไม่เกิน 30 วันซึ่งมันเยอะมากนะครับ30 วันเนี่ยนานมากๆนะครับนะถ้าใครแบบว่าผ่อนเกิน 30 วันเนี่ยก็คือไม่รู้จะยังไงแล้วครับนะ30 วันนี่คือนานมากๆถ้าคุณอยากจะผ่อนอยากจะจองนะครับคุณต้องมีค่าผ่อนค่าจองก็คือบวกอีก100ครับสมมติว่าคุณอยากจะผ่อนรหัสนี้ คุณก็ต้องจ่าย500 บาทนะครับเพราะว่าต้องบวก100หรือว่าคุณอยากจะจองรหัสนี้คุณก็ต้อง บวก100 บาทนะครับนะ รวมไปเสร็จคุณต้องจ่าย500 บาทถ้าคุณอยากจะผ่อนนะครับก็คือแต่ถ้าคุณอยากจะปิดเงินสดนะครับนะคุณก็จ่ายแค่400 บาทเท่านั้นเองนะครับก็รับรหัสไปเลยนะครับการผ่อนการจองเนี่ยนะครับคุณต้องจ่ายครบนะครับคุณต้องผ่อนครบถึงจะรับรหัสไปได้นั่นเองครับหรือว่าใครนะครับที่สนใจอยากจะ มีบริการปั๊มแรงด้วยนะครับใครที่อยากสนใจปั๊มแรงก็มีครับทุกคนครับนะค่าบริการก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับค่าบริการหรือว่าใครนะครับที่สนใจอยากจะเติมเพชร Free Fire นะครับเราก็มีนะครับมีบริการเติมเพชร Free Fire ด้วยผ่าน UID นะครับทุกคนครับนะก็ตามนี้เลยนะครับค่าบริการนะครับหรือว่าใครนะครับที่สนใจอยากจะซื้อโค้ด S เอาไปสุ่มคาตานะแบบนี้เลยนะครับนี่แหละครับก็คือคาตานะ S นะครับนะบอกเลยว่าไม่มีใครมีนะครับนะก็มีเหมือนกันครับสำหรับใครที่อยากเอาไปสุ่มคาตานะ S ครับนี่เลยนะครับก็มีมาขายเหมือนกันครับนะโดยโค้ดละ5 บาทนะครับ2โค้ดก็10 บาทนำไปเปิดได้เลยนะครับทุกคนครับนะนี่เลยครับนะโอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 750 ในราคา400 บาทเชื่อม Facebook นะครับทุกคนครับ มาด้วยเลเวล31ไลท์84สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครกันบ้างครับนะตัวละครของเรานี่ครับทุกคนครับนะก็ตามนี้เลยครับแฟชั่นของเรานะครับหัวหน้ากากเสื้อผ้าครับมันจะเป็นชุดบอลชุดเทควันโดของเราก็ตามนี้เลยครับอย่างคาตานะ S นะครับนะรองเท้าในโตคาร์บอนสปีดครับอื่นๆไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วคริสตัลก็มีมาครับนะคาตานะ S โอ้โหเยอะแยะมากมายครับต่อไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนนะครับทุกคนครับตัดภาพที่คิลลี่เลยแล้วกันครับ นี่เลยครับนะตัวละครของผู้หญิงครับนะตัวละครของผู้หญิงก็ตามนี้เลยนะครับผู้ชายอะไรต่างๆครับนะทุกคนครับนะชุดเซ็ตโอ้โหเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวดูที่แฟชั่นกางเกงครับใส่ให้ลงไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดครับคาตานะ S ขนาดผมสุ่มโอ้ผมสุ่มตั้งนานผมก็ยังไม่ได้เลยครับนะแต่รหัสนี้มีคาตานะ S ครับมาดูกันที่คู่หูตัวละครกันบ้างครับนะคอลเลกชันท่าทางไม่จะเป็นท่านี้เลยนะครับท่า dab ของเราท่าสวัสดีก็มีมาครับ400 บาทได้คาตานะ S ขนาดนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเอาไปปั้นใหม่ ไปต่อได้แลๆเลยแล้วกันครับทุกคนครับนะต่อไปครับดูรูปภาพกันบ้างตานะครับนะสกายวงสกายวิงต่อไปดูอาวุธปืนครับ อาวุธปืนของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น AK อีก4วันครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับสกากอซ่า SKS ครับทุกคนฟาร์มัส XM8 ของเราก็มีมา MG ที่ MP5 ครับ คนครับนะ VSP 90 ของเราก็นี่เลยครับทอมทรงทอมสันครับต่อไปจะ shotgun ลูกซองยาวครับทุกคนสไนเปอร์ pistol ของเรามาลีกระทะมีดตัดมานี่เลยครับคาตานะเอสครับฟิตของเรานะครับทุกคนครับระเบิดมืออีก2รูปแบบแล้วก็ไอซ์วอลเอสทางคาตานะทางไอซ์วอลผมบอกเลยเอาไปปั้นใหม่บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 706 ในราคา 1,000 บาทเชื่อม Facebook นะครับมาด้วยเลเวล 66 ไลท์2113 ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครกันบ้างตัวละครของเราวูฟ่าโลกโจเซฟไฮโตะตัวละครหล่อๆตึงๆเท่ๆกันบ้างเลยครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นหัวตาดำตาแดงครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับทุกคนครับชุดทรงชุดเซ็ตหัวบาวง bar1อะไรต่างๆครบเซตครับหัว GM สีลงสีเหลืองของเราไปดูกันที่หมวก FRUK ซินโซปาโตสุดเท่สุดแรงเขามีมาเหมือนกันครับสำหรับใครที่สายหมวก F นะครับนะมิสเตอร์แคกกงแคคเกอร์ครับนะนี่เลยครับสุนัขจิ้งจอกแสดงว่าต้องมีหัว RUOK แน่นอนครับมีหัวสุนัขจิ้งจอก RUOK ครับแล้วก็ชุดเซตตามนี้เลยครับทุกคน 1,700 บาทผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับมาดูกันที่แฟชั่นตาดงตาแดงของเรานี่เลยนะครับทุกคนแฟชั่นเสื้อของเราครับทุกคน ก็ตึงๆอะไรครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเจปูลูกบอดนะครับนี่เลยแท็บแท็บ แท็บแท็บนี่ครับนะ หายีน่าสีขาวบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรแรงนี่ซีซั่น4ครับเอซุสสุดเท่สุดแรงของเราก็มีมานะครับทุกคนครับนะรองเท้าหัวกระโหลกเสื้อโครงกระดูกเห็นปะ บอกเลยว่าของแรงของเท่ของแรงซีซั่น4ซีซั่น5เสื้อโครงกระดูกของเราก็มีมานั่นเองครับต่อไปนะครับทุกคนครับดูกันที่แฟชั่นกางเกงกันบ้างเกงของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกางเกงปีกนกนะครับก็มีมาเหมือนกันครับเพราะว่าเห็นแวบๆอยู่นะครับกางเกงปีกนกของเรานี่เลยครับนะใส่ชุดนี้บอกเลยว่าโคตรเท่โคตรแรงนะครับทุกคนนะรองเท้าของเราก็มีตามนี้เลยแล้วกันครับไปครับดูกันที่ชุดเซ็ตครับกล่องอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วคริสตัลของเราก็มีมาต่อไปดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนตัวละครของผู้หญิงครับทุกคนครับนี่หัว RUOK แว่นตา RUOK บอกเลยว่าใส่อะไรไม่ควรพลาดครับนะหัวแบบนี้เนี่ยย้อนกลับไปก็ไม่ได้เลยครับซูมเหมยฟางสกาเลตเฟมก็มีมาเหมือนกันครับต่อไปนะครับดูกันที่แฟชั่นเสื้อผ้า ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็น Imperial กง Imperial Guard ครับนะซีซั่น4ของเรา เยอะๆแหล่ๆตึงๆชุดบอลนะครับครบเซตเลยทีเดียวครับ นี่เลยครับ 1,700 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ตามนี้เลยนะครับบางคนอ่ะพี่ครับขอดูรหัส6นะครับนะพี่ครับขอดูรหัสนั้นหน่อยฮะ จะมาขอดูอะไรผมอัดคลิปให้หมดทุกอย่างแล้วมันขอไอ้พวกที่ขอดูรหัสนะผมไม่ได้ตอบเลยนะครับนะพี่ครับขอดูรหัสนั้นหน่อยฮะ เมื่อขอดูอะไรเขาถามจริงดิ ผมรีวิวขนาดนี้เลยยังจะมาขอดูอะไรอยากดูอะไรหรอ งงนะครับทุกคนครับนะคอลเลกชันท่าทางก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนท่ามงท่าไม่สวัสดีท่าเซลฟี่อะไรต่างๆครบเซตกันเลยทีเดียวครับกระเป๋าสะพายสุดเทสแลกล่องดวงใจครับยานพาหนะแอร์บอร์ดของเราลมชูชีพก็มีมาครับเอชุดภาพพื้นหลังก็ตามนี้เลยครับรูปภาพนะครับ เยอะแยะมากมายครับทุกคนสกายวงสกายวิงมาดูปืนกันบ้างครับ มันจะเป็น M4 ครับทุกคนครับ AK Unicorn M14 สกาไททันของเรากอซ่า ATM 249 ฟาร์มาร์ XM8 ครับ M60 AN94 ของเราครับทุกคนครับ NG ที่ UMP MP5 V MP0 P90 P90 นี่เลยครับช็อตกง shotgun ครับทุกคนครับสไนเปอร์สเปซของเรานะครับก็มีมาครับทุกคนคา98พิสตันนี่เลยนะครับมาลีกระทะมีดหัวตัดไม้เบสบอลคาตานะฟิตไฟถึงหน้าล็อบบี้ด้วยนะครับแล้วเบิดมืออีก14รูปแบบไอวอลอีก5อันอาร์เธอร์ของเรามาด้วย M19 หน้าไม้ในราคา 1,700 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 707 ในราคา 1,500 บาทเชื่อม Facebook นะครับมาด้วยเลเวล 54 ครับไลท์405 สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครกันบ้างเลยนะครับตัวละครของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอโลกโจต้านะครับนะก็มีมาเหมือนกันแม็กซงแม็กซิมครับไปดูกันที่แฟชั่นการแต่งตัวครับนะไม่ว่าจะเป็นหัวของ J Not ครับทุกคนครับชุดสูท J Not ที่บอกว่าไม่นำกลับมาขายครับนะก็นี่เลยนะครับทุกคนครับนะมาดูกันที่แฟชั่นครับหัวมิสเตอร์แคคเกอร์ของเรานะครับหนวดโคงหนวดขาวแล้วก็หน้ากากโลงหลอมสุดเท่สุดแลครับนะนี่เลยนะครับ หน้ากากของเราครับนะนี่ครับกล้ามดงกล้ามดำอะไรกล้ามทองเสื้อถอดเสื้อเอสุดสุดเท่สุดแลของเราเสื้อนาคอมที่บอกว่าไม่นำกลับมาขายนะครับทุกคนครับนะตัดองตัดอ้อยอะไรต่างๆครบเซตครับชุดนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับทุกคนครับ 1,500 บาทตอนนี้เป็นเสียงฟ้าร้องเลยครับทุกคนครับนะซึ่งทำงานในเสียงฟ้าร้องตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:14 ครับนะ 16:21 นาทีครับรองเท้าของเราก็มีมาครับอื่นๆครับนะขอร้องไฟอย่าดับครับขออัดรหัสนี้ก่อนนะไปดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างนะครับนะตัวละครของผู้หญิงของเราเนี่ยก็จะตึงๆแรงๆกันตามนี้เลยครับ 1,500 บาทมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างครับนะนี่เลยครับนะแฟชั่นตาดงตาแดงของเรามาดูกันที่ชุดเซ็ตเสื้อผ้ากันบ้างครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ นะสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อรหัสสินค้าไหนนะครับก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับหรือว่าใครอยากฝากขายก็มีค่าฝากแค่ 10% ครับอย่างเช่น 1,500 บาทค่าฝากก็150 บาทนั่นเองครับมาดูกันที่คู่หูตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นนกฟีนิกอะไรต่างๆครบเซตกันเลยทีเดียวครับคอลเลกชันท่าทางก็ตามนี้เลยครับนะ เป็นไงนะครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงครับทุกคนกล่องดวงใจของเรานะครับยานพาหนะแอร์บอร์ดของเรานะครับร่มชูชีพก็นี่เลยนะครับภาพพื้นหลัง ก็ตามนี้ครับ ไปนะครับดูรูปภาพครับนะตาของเราก็นี่เลยครับสกายวงสกายวิงครับอาวุธปืนกันบ้างครับ 1,500 บาทได้ M4 ครับทุกคนครับนะแม่นยำเจาะเกาะ AK PDF M14 สกากอซ่าของเรานะครับ AN94 ครับทุกคน NG ที่ UMP MP5 MP0 ครับ P90 นี่เองครับนะทอมสัน shotgun ลูกซองยาวไบโอฟอสสเปซอีกหนึ่งกระบอกครับ sniper นะครับนะมาลีกระทะมีหัวตัดไม้เบสบอลครับฟิตของเรานี่เลยนะครับทุกคนครับนะอาระเบิดมืออีก4รูปแบบ ice wall อีก3อันนะครับอาเธอร์ของเราไม่ได้19นะครับ L140 Gatling ในราคา 1,500 บาท ถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 708 ในราคา 1,000 บาทเชื่อม Facebook นะครับทุกคนมาด้วยเลเวล 48 ไลท์447 นะครับเนาะคนครับนะมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครกันบ้างสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครเคลลี่โจตาอะไรต่างๆครับทุกคนครับไปดูกันที่แฟชั่นการแต่งตัวของผู้ชายกันบ้างเลยอุ้ยหัวแมลงสาบครับทุกคนครับตึงๆกันแล้วอุ้ยหัวก็ตึงเหมือนกันครับหัวของเจนอตหัวแมลงทรงแมลงสาบครับ หัวแมลงกิ้งกองสนน้องกองแกงครับผ้าปิดปงปิดปากของเราหน้ากากดำสุดเท่สุดแรงครับทุกคนครับนะ 1,000 บาทคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับนี่เลยครับนะเสื้อพี่ตูนอะไรต่างๆครับ สายลงไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนครับแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเองครับมาดูกันที่แฟชั่นเสื้อผ้ากางเกงกันบ้างครับนะนี่เลยนะครับทุกคนครับนะเซ็ตของรองเท้าก็ตามนี้ครับคาร์บอนเนโตสปีดรันนิ่งครับกล่องของเราครับทุกคนแพ็กเกจตัวละครนี่เลยครับอื่นๆของเราเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวต่อไปดูกันที่แฟชั่นของตัวละครของผู้หญิงกันบ้างตัวละครของผู้หญิงเนี่ยก็จะตามนี้เลยครับแฟชั่นแว่นตรงแว่นตาของเรา นี่เลยนะครับทุกคนครับนะเสื้อผ้าก็ตามนี้ครับนะแฟชั่นกางเกงของเราก็ตามนี้นะครับรองเท้าตีนหมีของผู้หญิงมีแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักเพจมาได้เลยครับมาดูกันที่คู่หูตัวละครครับหมีแพนด้าเขาว่าน่ารักครับทุกคนครับผมนี่ชักอยากจะเห็นอยากสัมผัสหมีตัวเป็นๆอยากจะเห็นหมีแพนด้า อยากจะรู้มันอยู่ยังไงมันกินอะไรถึงได้ตัวมากินยอดไม้ยอดไผ่ยอดหญ้าหรือกินพิซซ่าเหมือนกันกับคน นะครับนะร่มชูชีพของเราก็ตามนี้ภาพพื้นหลัง เยอะแยะมากมายครับทุกคนรูปภาพของเรานะครับตาของเราก็นี่เลยครับสกายวงสกายวิงครับมาดูที่อาวุธปืนกันบ้างอาวุธปืนของเราไม่ว่าจะเป็น M4 AK ครับสกาของเรานี่เลยครับเมกาโลดอนครับฟาร์มาร์ของเรา XM8 AN94 ปืนพลาสมากัน NG ที่ UMP นะครับ MP40 MP5 P90 ของเรา shotgun ก็นี่เลยครับนะสปงสเปซสไนเปอร์พิสตันนี่ครับทุกคนครับเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับนะมาลีกระทะมีดหัวตัดไม้เบสบอลคาตานะครับฟิตของเรานี่เลยครับระเบิดมืออีก5รูปแบบครับไอวอลนะครับทุกคนครับก็ตามนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจ 1,000 บาททักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 709 ในราคา 1,200 บาทเชื่อม Facebook นะครับมาด้วยเลเวล71 ครับทุกคนครับสำหรับใครที่สนใจเวล71 นะนี่เลยครับไลท์3,720 ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้ตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวไปดูกันว่า 2,200 บาทได้อะไรกันบ้างครับมาดูที่แฟชั่นตัวละครครับตัวละครของเราเนี่ยฮายาโตะครับทุกคนคาเบล่าอันโลกอะไรต่างๆครบเซตกันเลยทีเดียวครับนะนี่เลยครับมาดูกันที่อันโลกครับนะไททันเอเลนไททันเกาะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแฟชั่นตาดงตาแดงของเราครับนะหัวขาวของเราก็มีมาครับมาเมื่อกี้นี่เลยนะครับหัวคงหัวขาวของเราครับนะชุดเซตต่างๆตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับกล้ามดงกล้ามดำมีแน่นอนครับเซตยากุซงยากุซ่าครับทุกคนครับหัว RUOK แสดงว่าต้องมีสุนัขจิ้งจอกแน่นอนครับ นี่เลยครับหนวดคงหนวดขาวแฟชั่นหน้ากากโลงหลอมของเราบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนมาดูกันที่แฟชั่นเสื้อกันบ้างนะครับเสื้อของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุดกล้ามปูลูกบอลซีซั่น19นะครับ Imperial Guard ครับ ก็มีมาครับนะนี่เลยนะครับตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียว เลเวล71ต้องมีเสื้อตัวนี้ level up ครับที่บอกเลยว่าใครใส่ต้องเป็นแม่เนี่ยซีซั่น3ซีซั่น4ซีซั่น2ครับ4 2 3 4 3 2ของเราใส่แล้วเท่ใส่แล้วแลบอกเลยว่าคุ้มค่าซีซั่น5ของเราก็มีมานะครับทุกคนครับนะเป็นไอดีที่เล่นมาตั้งแต่โน่นครับตั้งแต่เกมเปิดจริงๆนะครับมาดูที่แฟชั่นของกางเกงกันบ้าง กางเกงของเราเนี่ยนะครับนะก็จะมีกางเกงปีกนกบอกเลยว่าไม่ต้องไปสุ่มให้เสียเวลาครับของ rare ครับ3 ปีมี1ครั้งครับกางเกงปีกนกเนี่ยนะครับนะ ผมก็เคยเล่นนะครับในไททันพิภพครับทุกคนก็มีเหมือนกันนะครับนะนี่เลยครับไททันเอเลนนั่นเองครับกล่องของเราครับทุกคนครับแพ็กเกจตัวละครอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นลูกแก้ว12 ลูกคิซันอีก93ครับไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างเลย นี่เลยนะครับทุกคนครับตัวละครของผู้หญิงของเราครับนะไปแต่งตัวกันครับ หัว RUOK สุดเท่สุดแลครับทุกคนครับนะเพียงแค่คุณเอาไปแลกลูกแก้วเนี่ยก็ใส่ได้เหมือน RUOK แล้วนะครับสุนัขจิ้งจอกซูมเหมยฟางสกาเลตเฟมของเราหนวดคงหนวดขาวมีแน่นอนครับนี่เลยนะครับนะเสื้อผ้าครับเสื้อผ้าก็แลๆตึงๆกันเลยทีเดียวครับนะซีซั่น2 3 4ครับรองเท้าของเรา ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน นี่ครับนะกล่องพยาบาลอันนี้อื่นต่างๆครับทุกคนไปดูกันที่คู่หูตัวละครกันบ้างมันจะเป็นนะครับซีบะครับทุกคนครับนกฟินิกครับเลเวล7 skin ไฟเลยครับนะท่าตรงท่าทางท่าไม้ท่าระเบิดพลังครับสแลมนรกนั่นเอง ครับก็มีตามนี้ครับกระเป๋าสะพายสุดเทศสุดแลกล่องดวงใจของเรานะครับนะ 2,200 บาทครับมี AK มังกรฟ้าครับ นะครับสกาคิวปิดเลิฟนะครับทุกคนภาพพื้นหลังของเราเดอะคอบบ้าแฟตแบนเนอร์ตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับดูที่รูปภาพครับ ABCTS กันบ้างครับทุกคนตาสกายวงสกายวิงมาดูวุธปืนกันบ้างว่าจะตึงชาวแรงแค่ไหนไม่ว่าจะเป็น M4 ลั่น2 AK นี่เลยครับทุกคน AK 11 กระบอกครับเยอะมากครับ skin นี้เป็น skin ที่ AK เป็น ID ที่ AK เยอะครับนะเลเวล3กันเลยเดี๋ยวเอาไปอัพกันเลยครับ M14 สกาคิวปิดเลิฟสกาไททันครับทุกคนครับกอซ่า SK 249 ฟาร์มัส XM8 ครับ M60 N94 ปืนพลาสมากันลั่นทรงลั่น2กันทีเดียว SMG MP5 MP40 P90 ของเราก็นี่เลยครับ shotgun ลูกซองยาวสเปซวินเทอร์บิสครับนี่เลยเยอะแยะครับทุกคนครับสไนเปอร์พิสตันของเราก็ตามนี้มาลีกระทะมีนตัดไม้เบสบอลคาตานะครับฟิตของเรามาได้หมัดครับระเบิดมืออีก17รูปแบบไอวอลอีก6อันครับอาร์เธอร์ของเรามาได้ M19 Gatling ในราคา 2,200 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 710 ในราคา 2,000 บาทเชื่อม Facebook ครับทุกคนครับนะตอนนี้ก็จะรับแค่เชื่อม Facebook นะครับนะก็ส่วนมากก็จะรับแค่เชื่อม Facebook นะครับเนื่องจากว่ามันเปลี่ยนข้อมูลง่ายกว่าเชื่อม Gmail เชื่อม PK นะครับก็ตามนี้ครับทุกคนมาด้วยเลเวล 61 ไลท์5 1530 สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับนะไปดูกันที่แฟชั่นอาวุธปืนกันบ้างครับ เดี๋ยวดูอาวุธปืนก่อนครับ ID นี้ครับไม่ว่าจะเป็น M4 ครับทุกคนครับนะ AK มังกร AK Unicorn นี่เลยครับ17 วันนะครับ skin ปืนหลัก M14 สกาไททันวันนี้เลยนะครับ damage บวก1ครับอัตราการยิงด้วยนะครับสกา SKS ครับทุกคนครับฟาร์มัส SVD XM8 ของเรานี่เลยครับนะ M60 นะครับ N94 AUG skin นี้ 3 วันกันเลยทีเดียวครับ SMG ที่ UMP MP5 VS MP40 The Cobra Level 2 ครับ P90 นะ G15 ของเรา shotgun ก็นี่เลยครับนะสปงสเปซครับ shotgun แล้วก็อันนี้อีก1วัน 17 ชั่วโมงครับนะ sniper อีก 2 วันครับคา98 pistol ของเรามาลีกระทะมีดหัวตัดไม้เบสบอลคาตานะไฟถือหน้าล็อบบี้คาตานะคอบบ้าหมดไป 5,000 เพชรครับนะคาตานะนี้ผมหมด 5,000 เพชรจริงๆโคตรเสียใจมากเลยนะครับนะหมัดของเราครับมาได้หมัดนี่เลยครับ KO Fit ครับ อันนี้เนี่ยน่าจะหมดไปประมาณ 2,000 เพชรหรือเปล่านะครับนะระเบิดมืออีก15 รูปแบบครับทุกคนไอวอลอีก 8 อันครับอาร์เธอร์ของเรามาด้วย M79 Gatling ในราคา 2,000 บาท มาดูกันที่แฟชั่นตัวละครกันบ้างครับตัวละครของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีโร่เคนลี่คอนโลกอาโลกอะไรต่างๆครบเซตครับนะนี่เลยนะครับนะแฟชั่นตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นหัวคงหัวขาวแมสเก็บทรงนิดนึงครับหัวบราวง bar1ครับทุกคนครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนได้สกาไททันของเรานี่เลยครับนะผ้าปิดปงปิดปากแล้วก็ซีบ้าของเราครับนะเลิฟลี่ซีบ้าครับทุกคนครับเซต RUOK ของเราก็มีมานะครับนะหน้าหันนี้ก็น่าจึงตึงๆแรงๆครับนะนี่เลยครับโรงหลอมของเรานะครับหน้ากากลงหน้ากากดำแฟชั่นเสื้อผ้าของเราก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวมันจะเป็นเอซุสครับ เอซุสเติมโค้ดนะเนี่ยเนาะเติมโค้ด 12,000 นะเฮ้ยไม่ใช่เอซุส499นะครับนะบอกเลยครับโชว์โค้ดให้เขาด้วยเฮ้ยกูเติมโค้ดมากูไม่ได้ซื้อร้านค้ากูไม่ซื้อตอนมันลดราคานะเว้ยนะครับนะนี่เลยครับแฟชั่นรองเท้าของเรา ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับตึงๆแรงๆกันแน่นอนครับบัตรเพิ่มอื่นๆครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วคริสตัลของเราก็มีตามนี้มาดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างนะครับนะหมัดโอ้โห ว่าไอดีนี้คุ้มนะครับแบล็กนาล็อกของผู้หญิงนี่เลยครับนะที่บอกว่า เป็นของแรไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนครับแฟชั่นหน้ากากของเรา นี่เลยครับนะผ้าปิดปงปิดปากใส่แว่นตรงแว่นตานะครับหน้ากากยักษ์สาของเราครับ Summer Wave นี่เลยนะครับนะแฟชั่นเสื้อผ้ากันบ้างเลยนะครับ ซีบ้าของผู้หญิงก็ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ 2,000 บาทได้ โอ้ไททันนะครับ AK Unicorn นะครับคาตานะ ไฟอะไรต่างๆหมัด KO ฟิตหมัดชมพูอ่ะผมว่าสวยนะครับหมัดสีม่วงอ่ะหมัดม่วงสวยนะครับนะมาดูกันที่คู่หูตัวละครไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกซ์เลเวล6ลิงบาบงบาบูนคอลเลกชันท่าทางกันบ้าง One Push Up Finger ครับทุกคนท่าเซลฟี่ก็มีมาให้ครับ ก็นี่เลยนะครับทุกคนครับตึงๆแรงๆกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแลกล่องดวงใจครับทุกคนยานพาหนะแอร์บอร์ดของเรานะครับบอร์ดสตมะล่มชูชีพภาพพื้นหลังก็ นี่เลยนะครับทุกคนครับรูปภาพ ABCTH ของเรา ตาของเราก็ตามนี้ครับสกายวงสกายวิงครับนะตามนี้เลยครับในราคา 2,000 บาทเชื่อม Facebook ถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับหน้าสินค้า 711 ในราคา 3,200 บาทเชื่อม Google นะครับทุกคนครับเชื่อม Google นี่ก็จะรับเป็นบาง ID นะครับนะก็จะพิจารณาก่อนรับนั่นเองครับนี่เลยครับทุกคนครับมาด้วยเลเวล61ครับไลท์2947สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยครับเรืองเรือตึงๆเหลืองเตอร์เลยเร็วมาดูที่แฟชั่นตัวละครครับต้องลองนะไม่ว่าจะเป็นลอล่าโคโนอโลคฮายโตะเคลลี่แม็กซิมอะไรต่างๆครบเซตครับบูฟ่าตัวละครหล่อๆเท่ๆกันเลยทีเดียวครับนะชุดหมอ ชุดหมอชุดนี้ไม่เห็นนานมากครับทุกคนครับไม่มีใครมาฝากแน่นอนครับเพราะว่านี่เลยครับนะแฟชั่นหัวของเราไม่ว่าจะเป็นหัวโค้งหัวขาวนี่เลยนะครับอสูรเมธาราวดีสีแดงชุด bar1ของเราหัว bar1หัวส้ม bar1ของเราครับทุกคนครับดูที่แฟชั่นแว่นตาครับ ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับ นะสำหรับ ID ที่เป็น Gmail เนี่ยนะครับนะแล้วผม จะให้ติดต่อผู้ขายไปเลยนะครับ นะครับถ้าใครสนใจ ID นี้นะครับผมก็จะเอาเฟซผู้ขายให้แต่ว่าผมก็จะเป็นกลางนะครับโอนเงินไว้ที่ผมนั่นเองครับถ้าคุณได้รหัสคุณเข้ารหัสได้ก็จะ โอนเงินให้ผู้ขายนั่นเองครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับเพราะว่า Gmail เนี่ยมันก็จะ ข้อมูลอะไรมันก็จะเปลี่ยนเยอะครับนะนี่เลยครับนะกางเกงของเรามาดูกันที่แฟชั่นเสื้อผ้านี่ก็ดูแล้วนะครับนะแฟชั่นเสื้อผ้าของเราเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเอซุสุดเท่สุดแลเกงยากุซงยากุซ่านะครับทุกคนครับนะตามนี้เลยครับทุกคนครับรองเท้าพี่ตุนเกงพี่ตุนหัวพี่ตุนสีขาวของเรากางเกงพี่ตุนสีขาวชุดเซ็ตยากุซงยากุซ่าของเราก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะแฟชั่นกางเกงรองเท้า ก็นี่เลยนะครับทุกคนก็เยอะแยะมากมายชุดก็จิชุดนี้ ก็จิชุดนี้น่าจะเป็นของแรนะครับกล่องของเราครับทุกคนแพ็กเกจตัวละครนี่เลยนะครับนะชุดแต่งงานของเราบัตรเพิ่มอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นคิดสั้นลูกแก้วของเราก็ตามนี้ครับมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างพามาที่เคลลี่เลยนะครับทุกคนครับนะก็จะตึงๆแรงๆไม่ว่าจะเป็นแว่นตา RUK มีแน่นอนครับทุกคนครับหัวอามงอมวยนี่เลยครับ Scarlet Flame ครับทุกคนครับนะแว่นตา RUK นี่ครับยักษ์สีเงินนั่นเองครับ หน้ากากยักษ์สีเงินใช่ปะตาดงตาแดงครับทุกคนครับนัดเลยธงชาติอะไรต่างๆครบเซตกันเลยทีเดียวนะครับ นั่งคุยกับพี่ชายได้ไหมได้ไม่ได้เดิม นะครับนะก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับตึงๆอะไรกันเลยทีเดียวมาดูที่แฟชั่นของรองเท้าครับ ก็นี่เลยครับชุดเซ็ตของผู้หญิงเยอะแยะมากมายต่อไปนะครับดูกันที่คู่หูตัวละครกันบ้างไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกซ์ครับทุกคนครับเลเวล6กันเลยทีเดียวครับทุกคนครับสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดท่าทางของเราสวัสดีมีแน่นอนครับนะถ้าเซลฟี่โปรยเงินโปรยทองครับแล้วก็ปักธงสเตสแลนด์นี่เลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นนะครับกระต่ายของเรากล่องดวงใจยานพาหนะแอร์บรอดครับทุกคนครับล่มชูชีพของเราก็นี่เลยครับภาพพื้นหลัง ABCTS ครับทุกคนครับหน้าตาของเราก็นี่เลยนะครับเยอะๆตึงๆตา Skywing มาดูอาวุธปืนกันบ้าง อาวุธปืนของเราไม่ว่าจะเป็น AK อันนี้เลยนะครับนะ AK M4 AK Level 4 ครับนะ M14 สกาไททัน เป็นไงไททันอาร์กติกครับไททันสกิลปิดเลิฟลั่น 2 กันเลยทีเดียวนะครับยิงหัวดีมาก M249 ฟาร์มาร์ XM8 M60 N94 AUG skin นี้บอกเลยโคตรเท่ UMP MP5 VP0 P90 ครับ G15 ทอมสันนี่เลยนะครับ shotgun ไบโอฟอส ลูกซองอะไรเนี่ยใช่ปะ ไบโอฟอสสเปซของเราสไนปงสไนเปอร์เยลโล่พูม่าคา98 M82B damage บอก2นี่เลยครับนะสายไฮไลท์เนี่ยแรงแกนเขาชอบมากเลยครับเขาเล่น M82B เนี่ย เป็นปืนที่ขี้โกงนะครับทุกคนครับนะจริงๆครับถือ2กระบอกสับติงตึงๆเลยนะครับไม้เบสบอลคาตานะของเราคาตานะไฟฟ้าคาตานะถือหน้าล็อบบี้ฟินของเราระเบิดมืออีก4รูปแบบไอซ์วอลอีก6อันอาเธอร์ของเรามาด้วย M19 หน้าไม้นะครับนะโอ้โหเยอะแยะมากมายในราคา 3,200 บาทเชื่อม Google ถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ